มาดิมา กูเกิดหน้าเครื่องเลยวะ มีแววแล้ว
เฮ้ยกูไม่เห็นผีวะ
มีแววชนะ
กูไม่เห็นผีวะ
แล้วมึงเจอวินวอล์กนี่คือเหี้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วปืนปืนใช่ปะเดินกันปืนปะ ปืนปืน
ไอ้ยิ้มหมอกช้าไปได้สัส ไล่กู ไป มันไม่ได้กูมันไม่ได้กู
ไม่ได้จุกไม่เหรอแล้วอ่ะเอกไม่ได้จุกไม่เหรอ
ล้มได้
อยากจุกเหรอ
ล้มได้ล้มได้เพื่อน
ช็อตจุกเหรออยากได้ช็อตจุกเหรอ
เออ เออเห็นวิ่งไปแล้วไปหากูแล้ว
มาดิ
ใครซ่อมอยู่หน้าประตู
เฮ้ย
ใครถอดโทเทม
เฮ้ยโดนยิงอะโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เอกบอยเขาไว้
อะไรกระจอกมาดิมาดิกระจอกกระจอก
ตายดิ
โคตรเอาเลยว่ะ
มันจัดอะ
โชว์ตำนานไปอีกตำนานเพื่อน
ไปห้าเครื่องไปกูโชว์ให้ดูห้าเครื่องของจริงเขาเป็นยังไง
ไปไป
เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วเอก
เฮ้ยตามกูใหญ่เลยตามกูใหญ่เลย
นี่ไงโชว์
ก็ตามอยู่แล้ว ถ้ามึงไม่โดนยิงอ่ะเอกตามไม่ทันหรอกมันเดินช้า
เฮ้ยเฮ้ยมันโว้ บัตรลัดบัตรลัดบัตรลัด
กูไปเทรดป่ะ อยู่ไหนอะ
ไม่ละกูไปบ้านเล็กกูไปบ้านเล็ก
นั่นไง
ปั่นเลยบ้านเล็กบ้านเล็ก
เออกูเทรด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 ให้ทีนึง
สวยม่อน เอาเทรดหรือโดนเอาดีๆ
แล้วก็ไปหามึงต่อแล้วไปหามึงต่อแล้ว
เทรดดิ
เฮ้ยมันหลอกไฟกูเห็นละ
หลอกไฟ อยู่หน้าประตู
ไอ้บอยมึง
โอ้
อยู่ที่เดิม
อะไรอะ
ไอ้เอกไอ้สัตว์เปลืองเลยเทรดเนี่ย
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยกูได้เข้าตู้กูลืมไปกูมีแต่ตู้
หลอกไฟ
บอยบอยชุบหน่อยบอยหลัง บอยเลยเพื่อน
เฮ้ยสองเครื่องอะปูนดูตัวอย่างดูอย่างเพื่อนดูตัวอย่าง
กำแพงเลยเพื่อน
สองเครื่องอะไรเครื่องเดียว
สองเครื่อง ตลกเหรอ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ตลกเหรอไปไหนไม่รู้
ไปแล้วไปแล้ว
กูจู้เอง
เอ้ยมาหากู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 มา
ไม่ได้เออ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยมันไม่ตามว่ะ
ความเนี่ย
มันอยู่ไหนไม่รู้กูไม่เห็นอะ
มีแต่ไม่ตาม อยู่กูอยู่กู อยู่แถวเองแหละเดินไปหาเองละ
บอยไป ไม่หาย
เดินมาหากูแล้ว มาหา
กูมีบอลโลไทม์
สวยสวย
กูเอง
กูแล้ว มาหากูแล้ว
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
เดินแล้วเดินเดินกลับไปเดินกลับไปเดินกลับไป
มาช่วยกูเถอะมาช่วยกูเถอะมึงอะ มึงต้องวิ่งมาช่วยกูบอลรถไทม์
กูไม่เห็นมึงอ่ะ
เดินไปเครื่องเสร็จเมื่อกี้ไอ้บอยอะเดินไปเครื่องเสร็จไม่เดินไปหาเองละเดินไปหาเองละ
ครับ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 
แล้วไปแล้วเดี๋ยวกู กลับไปหาเองว่ะ
มึงมีโบโล่มันก็ดึงไปเลย
เฮ้ยกูเสร็จสองนะรู้
เฮ้ยยังไม่ตื่นเต้นเนี่ย
ไม่มีใครไปอ่ะยังไม่มีใครไปอ่ะมันเดินวนอยู่แถวเอกอ่ะ
เสร็จสองสวย
บอลโลไทม์นะ ให้เป็นประโยชน์นะ
บอลไทม์ กดแล้วกดแล้ว
เอก
สวย
สวยป่ะ
เดินไปที่ นะ
ไปวะ ไปวะ ใต้ดินไม่ได้อยู่บ้านเล็ก
ไอ้ดีอยู่บ้านใหญ่
ชิบหายแล้ว
อยู่ใต้ดิน
เดินติดกูวิ่งติด
อะไรเนี่ย
ต้องไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูเทรดให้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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ต้องเทส อุ้ย
โดน
เฮ้ยมีทางหลัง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 ไม่ต้องเทรดไม่ต้องเทรด
เกกูโอเคกูวิ่งละ
แทงหลังโดนหรือเปล่านั่นแหละ
กูเอาเมทิว วิ่งกันทั่วๆ
เฮ้ยแจ่มว่ะ
เห็นปะ
ไฟฉายอีกที
สวย
ฆาตกรตาบอดฆาตกรตาบอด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 
สวย สวย
ตามกูตามกูตามกู
สวย
ของข้างบนมา
เอา เอาเฮ้ยเจอกูพอดี
เอาไม่ตามไม่ตามเอา ไม่ตามไม่ตามกูไม่ตามกู
เจอกูเจอกูเจอกู
เททีเทที
แค่
ไว้2 วันเพื่อน
กูมีไฟฉายนะ
มึงอยู่ไหนกันนะมอนมอนอยู่ไหน
กูล้มกูล้มแน่ๆกูล้มแน่ๆไว้2 วันเพื่อนกูล้มแน่ๆกูล้มแน่ๆไว้2 วันเพื่อนกูล้มแน่
เอ้ยไวจัดไวจัด
ไหนล้มตรงไหน
ไวเกิน
มึงล้มแถวนี้ไม่ได้
กูโดนยิง
ป่วยแล้ว ป่วยแล้ว
ไว้2 วันเพื่อนไว้2 วันเพื่อนล้มแน่ๆกูล้มแน่
กูมีไฟฉาย
สวย
ๆฉายเพื่อน
เอ้า
เอาดิ
ไม่รู้ฮุกกูแน่
ไม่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 
ๆไม่ขาวไอ้สัส
สวย
ไม่ขาวเลยไฟฉายหมดทีเนี้ย
ปั่นเครื่อง
reload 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 สบายสบาย
ไอ้บอยต้องดึงอ่ะใช่
เออเดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกูดึงกูลากไป
บอยดึงบอย
สวย
ด่วนๆเพื่อนด่วนๆ ดึงเลย
บอลไทม์ไปเอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยมีคนเปิดกล่องข้างล่างเหรอ
บอลไทม์บอลไทม์
รับให้กูทีหนึ่งดิ โอ้ย
กูเองกูเองไปไปวิ่งไปไปกูเอง ไปเลยไปไปเลย
อยู่ไหนไม่รู้อะ
อ้าวไม่ตามกูไอ้สัตว์
เอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โกดังโกดัง
อยู่ในโกดังบ้านใหญ่อะ
มันกูจะตายทันมึงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้มันไปไหนแล้ววะ กูจะเทส
เฮ้ยมันตายมอนมันตายมอน
ไหนแล้วกูแล้ว
แม่เลือดกูหมดแล้วเพื่อน
กูเองกูเอง
มันต้องวางมึงไม่วางไหมอะเอ้าจิบหายแล้วยี่เป็นไร
กูรอไว้2 วันเพื่อน
นอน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 คานมาคาน
เปิดดึงดึง
เอาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะเด้ง
เฮ้ยมันติดมันติด โอ้โห
โอ้โหชัดเลย
มันเข้าไม่ได้
เอาเร็ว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 กูแทงกูบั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 ง
บล็อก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 
กูบัง ไม่ทันแล้วทีนี้กูจะตายแทน
ต้องปั่นคนหนึ่งนะปั่นคนหนึ่งนะ
ไม่รอดแล้ววะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไม่โบทำ
ไม่มีวอลโล่ด้วยบล็อกดิ
วางไม้วางไม้เลยเออ
ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น
มาหากูอะ เว้ยเอ้ยเออมาหากู
เหรอ กูอยู่ข้างบนอ่ะ
เออสิบเออแปด
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปกูขึ้นไปข้างบน
อยู่หน่อยดิ
โอลิชิต
ไหนอะ
คุณไว บนสุดเลยบนกล้องเลยเนี่ย
โอเคโอเค
ไฟฉายม่วง
อืม
เอ้า
เฮ้ยโอ้โหมันยิงกูโดนว่ะ
มึงไม่อยู่เฉยอะม่อน
มึงเก็บไฟฉาย
<laughs> โอ้นั่นอะไรอะเดี๋ยวไม่ถึงเครื่องหนึ่งเลยคนนั้นนะ
ยิงกระดูก
เต้นหนึ่งก็เต้นหนึ่ง
กูเองกูช่วยเอง
ไปเกิน
นี่พยาบาลควยอะไรหมดแล้วแต่เด้อ กูโดดเอาโดดไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยอยู่หน้ากูไอ้สัตว์ ไปบ้านใหญ่
กูดึงได้นะ เดี๋ยวกูไปดึงไม่มีคนปั่นเลยเหรอ
เดี๋ยวเอกจุกดิเอก
ยืนมองอยู่ยืนมองอยู่
เฟสสุดท้ายแล้วว่ะ
เออเห็นกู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 
เห็นมึงก็เหี้ยแล้ว
เห็นกูแล้ว
เห็นกู
เห็นกูนะคุณ
เอาไม่ใช่มันกลับไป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 
บอลทาม บอลทาม
ไปรับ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 
กูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้
รับรับรับทีนึงรับทีนึง
กูแทงให้กูแทงให้ ไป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 มันไม่ตามกูแน่กูว่าแล้ว
ฮิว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 โอ้ยัดแม่เดินมาเป็นตัวเลย
ไม่ตามกูไม่ตามกู
มึงไม่คนปั่นคนนึงบอยปั่นคนนึงดิ
คุณ
แป๊บนึงกูฮิวอยู่
ตามไปปูนตามไปปูนเอกไปปั่นเครื่องเดิม
เดี๋ยวกูปั่นเครื่องนี้ข้ามพันฟ้า
เอ้ยมาตามมาตามมาตามลอรี่มาตามลอรี่
ตามไปปูนมวยบล็อกนี่เอกกูปั่นฮะ
โอเค
ทำเหี้ยอะไรกูวะ
มันอยู่ไหนวะ
ทางทันบ่
อยู่ไหนอะ
หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องกูดีกว่า มาปั่นเลยดีกว่า
ปั่นอยู่กูปั่นอยู่
กูปั่นอยู่
ไม่หลุดกูไม่หลุดกูไม่หลุดกูไม่หลุด
เอกไปบล็อกเอก
ข้ามบ้านฟ้าข้ามบ้านฟ้าข้ามบ้านฟ้า
โอ้บ้านฟ้าไกลเกิน
เออเอาดีอุ้มดีอุ้มดีแล้วจริงก็อุ้มดีเออ
ข้างหลังอ่ะ
แตกว่าวไอ้สัตว์
สวย
ใช่
ไม่ทาง
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
20 เปอร์20 เปอร์
เฮ้ยกูปั่นอยู่เนี่ย30แล้วเนี่ย40แล้ว
30เหมือนกัน
มึงต้องมาช่วยคนหนึ่งอ่ะบ้านใหญ่เอกเอกไปช่วยเอกกูเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
ครึ่งรอดละ
ไอ้บอยปั่นอยู่เลย สองเครื่องพอดี
ไอ้ปูนอยู่ไหนวะปูนอยู่ในบ้านใหญ่เหรอ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ว่าไงว่าไง
เออ
60 60
กู90ละ
มันอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเลย เฮ้ยมันไปมันตามไอ้ปูนแล้วปูน
70
อยู่หน้ากู
มึงพูดหน่อยอยู่ไหน
กูเสร็จกูเสร็จเดี๋ยวกูบล็อกให้ทีนึง
ปูนอยู่ไหนเพื่อน
อยู่ว่าใหญ่
สวย
แต่กูไปบล็อกนี่กูตายเลย
กูวิ่งวนทั้งวันเลยตอนเนี้ย ไม่แพ้วิ่งติด
ถ้ามันไม่ถ้ามันยิงไม่โดนอ่ะปูนได้อยู่
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยกูบล็อกอยู่บล็อกอยู่
โอเคกูเดินรอประตูแล้ว
ประตูประตูเลยประตูประตูเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูแล้วไอ้ปูนเลยกูไปแล้ว
ระวังโนวัน
โนวันโนวันวะเนี่ยโนวันวะเนี่ย
ไม่ลงวัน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 เจอโทเทมคนสุดท้ายละ
ไม่มีใช่ปะ
กูไม่เห็นอ่ะกูอยู่โทเทมอะตอนเนี้ย
ข้ามบ้านใหญ่
เปิดประตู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 
กำลังไป
ประตูตรงแทงน้ำแทงน้ำอยู่กูอยู่แทงน้ำประตูอะ
โอเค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 มันไปไหนไม่รู้ไม่เห็นวะ
ไอ้ปูนกดแผนที่ดูดิแผนที่แดงอ่ะมีหลุมปะ
รู้นี่ไงเขาบอกไม่มี
โอ้โดน
งั้นต้องหาว่ะ กูหาให้
เกียร์แล้วหาเลย
กูเจอเอ้า
เจอ
มันขึ้นใหม่เหรอ
เดี๋ยววะเนี่ย
ครบแล้วนี่ไอ้บอยถอดอันหนึ่งปะ
มา
มันจะขึ้นใหม่มันจะขึ้นใหม่ตอนเครื่องเสร็จมันจะขึ้นใหม่ตอนเครื่องเสร็จ
เออกูถอนอันนึง
เออ
ถอนเลยถอนเลย
โอ้อยู่ล่างด้วย
หิวด้วยถ้าถอนแล้ว
หาได้
อยู่ล่างด้วยโบโลทามมาดิ
หิวกูถอนต้องหิวกู
กูหาได้แป๊บเดียว กูหาก่อน ไอ้ปูนฮิวกูหา
มันอยู่ไหนเอก มันเฝ้าปะ
ไม่รู้ไม่เห็นปะไม่เห็นปะ
ไม่เข้าไม่เข้าไป
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เข้าไม่เข้าอยู่หน้า
แล้วไปแล้ว
เอ้
ประตูอยู่
ไปแล้วไป
ยกูเจอ
หน้าประตู
แล้วไปแล้วไปแล้วกู
แล้วกูเจอแล้วกูช่วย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 มีเบอร์ทำ
ใครช่วยนะตกลงใครช่วย
กูแล้วกูแล้ว
กูนี่หว่า
ตกลงใครช่วย
กู มันไปหาไอ้มอน
อยู่กูอยู่กับกู กูออกเลยนะ
มาอยู่
หิวได้ปะ
มาอยู่
เออออกเลยก็ได้หิวได้ปะหิวได้ปะหิวได้ปะหิว
เปิดเครื่องแล้วเหรอ
ไม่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 มันยังโนวันอยู่ไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ได้ปะ เอ้าไม่มีใครถอนเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหลแล้วเนี่ย
มันไล่กูแน่
กูหาอยู่เพื่อน มันครบแล้วนะเว้ยสี่อันน่ะกูถอนครบไปแล้ว
ประตูแทงน้ำ
ไม่รอดแล้ว
เรียบร้อย
ประตูแทงน้ำประตูแทงน้ำ
ปล่อยแล้ววะ
มันอยู่ในซอกแทงน้ำเหรอมันมีซอกหนึ่งอะตรงแทงน้ำอะ
ออกไปเลยออกไปเลยกูตายอยู่แล้ว เดี๋ยวจะตายแทนแล้วใครวิ่งแทนใครนะ
หลุดไว้ปูน
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
เฮ้ยเอ้ยเอาเรียบร้อย
เฮ้ยมันหน้าประตูไอ้สัส
เดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิงกู เดี๋ยวมันยิงกู
ไปไล่สัตว์
เดี๋ยวมันยิงกูไปแล้ว
กลัวก่อนละ
<laughs> มันยิงกู
เดี๋ยว
เฮ้ย ห้าเครื่องนี้สองตานะห้าเครื่อง
ปั่นเสร็จอะ
ต้องรอด ต้องรอดสี่แล้วตอนเนี้ย
โหเก็บได้สองขีดไง
กูสองขีดอ่ะ
โอเค
เหี้ยประตูอีกทางอยู่ไหนวะ
หน่อยมอนอะไรของมึงเนี่ย มอน
ไว้2 วันเพื่อนไว้2 วันเพื่อนเอาละ
อ้าวตายตายมึงตายมึงตายเนี่ย
นั่นแหละ
ตายสองเลย
เป็นที่เลี้ยงกูเลยแหละ
ตายสองเลยตายสองเลย
เหี้ยแล้ว
ตายสองเลย
เหี้ยแล้วชนะไม่ได้
ไอ้มอน
กูล้มแน่ๆกูล้มแน่ๆล้มแน่ๆกูล้มแน่
ไอ้มอนตายสอง
เรียบร้อย
เรียบร้อย มึงไปไหนมาครับ
ไอ้ฮุกตอนนี้ไม่มี
กูอยู่ ด้วยปูนอยู่
เฮ้ยดิ้นไปดิ้นไปดิ้นไป
ดิ้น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 
ไม่รอดไม่รอด ไม่เป็นไรแต้มกูเยอะอยู่
ไม่ปล่อยด้วยเฮ้ยทันทัน
ครึ่งหลอดแล้ว ทันนะเนี่ย
ไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
โถ่เอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยไปสู่สุคติ ไว้2 วันเพื่อนล้มแน่ๆกูล้มแน่ๆไว้2 วันเพื่อนล้มแน่ๆกู